ดีครับเพื่อนๆวันนี้ลุงมิสเตอร์บีนจะมาแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ที่จะประมูล วันที่ 28 รอบนี้รอบสุดท้ายของเดือนนะครับ ก่อนจะปีใหม่รอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ มีรถอยู่ประมาณเกือบ120 คันได้อยู่นะครับที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ ใครสนใจก็แวะเวียนมาดูก่อนได้นะครับใกล้จะประมูลแล้วงานนี้งานสุดท้ายของ เดือนนี้แล้วนะครับรีบๆมากันเลยนะครับมาเลยครับผม มีรถหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับมี PCX มี MAX มี Grand มี Honda แล้วก็ Honda เนี่ย แล้วก็มีเวปป้านะครับ มี Honda ADV นะครับมีเวปป้าสีสวยๆมี2คันนะตัวนี้เห็นไหมครับ นี่แหละครับนี่นู่นเลยครับเห็นไหมครับ ใครอยากได้ก็รีบๆมากันเลยนะครับราคานี่สามารถจับต้องกันได้แหละครับผม มาเลยครับ รีบมาดูรถกันก่อนนะครับมาดูรถเสร็จแล้วสามารถลงทะเบียน ประมูลรถ กันได้เลยนะครับยินดีต้อนรับก่อนปีใหม่นะเป็นรางวัลให้กับครอบครัวก็ดี ให้กับญาติก็ดีนะครับ มาเลยครับมาเลยมาประมูลเองได้เลยไม่ประมูลก็มา สามารถสั่งลุงได้ลุงจะประมูลขายต่อนะครับ <laughs> ใครอยากได้แบบไหนนะครับ แท็กมาจำมาได้รถแน่ๆครับผม เลือกก่อนเลยครับมีหลายรุ่นหลายแบบเห็นไหมครับรถเยอะมากครับผม นั่นแหละครับประมาณ150คันได้อยู่นะครับประมาณนั้นแหละครับคิดว่านะ ประมาณ150คัน ฮะนี่เห็นไหม อ๋อนี่เห็นไหมครับเยอะเลยครับเยอะมากประมาณ150คันหรือ160คันนี่แหละนะ ไม่ได้นับโดยเฉลี่ยแต่ว่าพูดเฉลี่ยเอาแล้วก็มีอยู่ประมาณนั้นนะครับ รีบๆมากันเลยครับผมนี่เห็นไหมครับจะพามาดูนะครับ พนักงานก็กำลังขยันทำการสะอาดสะอ้านเลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ สกูปปี้ก็สวยนะครับอยากได้แบบไหนทักแท็กมาครับผม ทักแท็กมานะครับได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนครับผม อยากได้แบบไหนนะครับ นี่เลยครับมาเลยครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเราครับผม มีรถเยอะตลอดครับผมมีรถเยอะทุกสัปดาห์นะครับ รอสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับผม มาดูกันได้เลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับมีรถสวยๆรถมากมายรถเยอะๆเลยครับผม สนใจตัวไหนครับทักมาเลยครับยินดีต้อนรับเลยครับสู่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเราครับผม เรามีรถมากมายนะครับผม ราคารถก็ไม่แพงครับ รถก็สวยๆ เรามีรถเยอะจริงๆครับ แล้วก็ผ่านจากปีนี้และปีหน้าใครว่ากันไหมนะครับเดือนหน้าก็มีงานอีกหลายงานแต่ว่ากันใหม่จะให้ดูเยอะเลยครับเอาปีนี้ไปก่อนนะครับผมปีนี้ของเดือนสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ไปก่อนครับนี่แหละครับเห็นไหมครับนี่ PCX สีขาวก็สวยนะครับผมว่าไปแล้วอยากได้แบบไหนเนี่ยมาดูเลยครับโอ้โหรถเราเห็นแล้วนี่ <coughs> สวยจริงๆเยอะมากๆครับผมเยอะเกินเยอะเกินครับเยอะเกินครับเนี่ย ADV มีอีกตัวแล้วนี่ ADV ก็น่าสนนะน่าสนนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้สภาพแบบเจ๋งเป้งเจ๋งเป้งทั้งนั้นแหละเจ๋วเจ๋วนะเดี๋ยวดูก่อนนะถ้ามีแบตเตอรี่ไอ้มีกุญแจหรือเปล่าวะจะดูสตาร์ดิงเกอร์สตาร์ดิงเกอร์เอามีครับมันสตาร์ทตรงไหนวะโอ้โหเสียงทอแท่งแทงสอถ้อยพังสาท่าเดี๋ยวสุดยอดเลยเห็นไหมรถสวยก็อย่างนี้แหละครับสุดยอดจริงๆครับโอ้นี่ ADV นะครับหนุ่มใครสนใจก็มาเลยครับมาเลยมาเลยอย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับผมอยากได้คันไหนก็สามารถคอมเมนต์มากันเลยครับมาประมูลเองก็ได้นะครับผมมาเลยครับมี R15 อยู่ด้วยนะครับมีไปดู R15 กันสักน้อยหนึ่งนี่เห็นไหมครับเรามีรถเยอะจริงๆนะครับผมรถราคาไม่แพงนะฮะสนใจก็ทักกันมาได้ทุกคนอันนี้ไม่มีแบตเตอรี่หรือเปล่าวะอันนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะฮะถ้ามีจะสตาร์ทให้ดูบุ้ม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 อะไรประมาณนี้แหละโอเคใครสนใจแบบไหนก็ทักมาครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับให้คำปรึกษาได้นะปรึกษาแล้วก็ไม่เสียตังค์ครับมาจองรถกันได้เลยครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงเรานี่นะฮะสามารถลงทะเบียนประมูลกันเองได้เลยครับนี่นะครับเยอะมากๆครับมีประมาณ160คันนะครับผม160คันนะครับผมโอเคครับสนใจก็อย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับวันที่28นี้จะประมูลเป็นงานสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัวให้กับตัวเองก็ต้องแวะมาที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานะครับผมเข้าใจนะครับทุกคนโอเคฝากติดตามช่อง YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้กันเยอะๆต้มยำจะได้อร่อยนะครับถ้าไม่สับตะไคร้แล้วต้มยำจะไม่แซ่บ <laughs> ไม่เกี่ยวกับต้มยำไม่ในรถลาเนี่ยเวลาเอารถไปต้มยำกินหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผมอย่างนั้นก็ลุงก็แนะนำเพียงเท่านี้แหละวันนี้โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับทุกท่านนี่แหละครับรถเรา